โอ้
สายงามเนาะปลาซิว
ใสงามใสผู้ดีก้อยเนาะท่านผู้ชม สบายดีเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้เราสิมาใส่มองเนาะ มาใส่มองนี่เนาะน้ำแบบ น้ำท่วมเนาะนี่น้ำขึ้นมันขึ้นน้ำใสห้อง น้ำใหญ่มันดันขึ้นมานี่ นี่เนาะเริ่มแล้วเริ่มท่วมหลายแล้วนี่
เริ่มเกทงแล้ว
สิมาเซอร์มอง เซอร์มองปลาซิวเนาะนี่เนาะ
มึงจะมาลาดลงนั่นนี่
โอ้โห
โอ้เลิกแท้เฮ้ย
ขอให้โทรศัพท์
ไปเนาะไปเบิ่งน้ำกันเนาะ มาเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังเขียมลงใส่เนาะนี่เนาะโอ้ย เนาะโอ้น้ำขึ้นเมื่อเฮ็ดก้อยกินนี่ แซ่บ
เมื่อวานระดับน้ำซ้ำ
ๆสำได ขึ้นตื้มไปเนาะมื้อนี้
ประมาณ3-2 เมตร
อยู่เนอพวกเนาะสายห้วยใหญ่มันเนาะอยู่นี่น้ำดันขึ้นมา
แค่มันโอ้ยคือขาดเอามาไม่ไหม
ใช้เสื้อเทิงพุ่นนะหนูหลีเนาะ
เชื่อนี่ปลามักปลามันตื่นมักไปแต่แค่นั้น
มองสองเอามาใส่
เลือกอันนั้นนะมึงไปเบิ่งภาคให้แน่อันดูว่างน้อย
ใส่เบ็ดไป
บิ๊กคันกูปักนี่คัน
ใส่เบ็ดนี่ไหนก็ กำลังกวาด
ใส่บิ๊กกลาง
ใส่มองเนาะตอนนี้เนาะ มองก็มองปลาซิวนี่แหละ มองปลาซิว
โอ้ย
น้อย
กันไหนเนาะ
มึงจะกลางแล้วนี่
เอ้ย
กูว่าสิกลางข้ามอันนี้นะมี มึงจะรัดอันนี้เลยวะ เย็น ดิมันนั้นเลิกเกิด เงาบ่ตุยกว่า
ยาวอยู่
โอ้กี่เดือนคุดเอานี่
น้ำที่ท่วมอีกแล้ว
ฟูดแพนด้าวะ
เป็นรอบสองอีกแล้วเนาะรอบแรก วันที่เท่าแหละมันท่วมมันเลย
วันที่3วันที่1
วันที่1เนาะตอนช่วงพายุเข้าใหม่ อันนี้ก็ขึ้นรอบสองแล้วแต่ยังบ่ท่อเก่า ท่อเก่าสวมซุมไม้ไผ่ตัวนี้เนาะเกือบหนีบ่ได้ ท่วมเฮือนท่วมซานตลอดโอ้ปลายไผ่ตัวเนี้ยช่วงแล้วฮะ ช่วงนี้ยังบ่ขึ้นนะ ช่วงนี้ว่าถือว่ายังขึ้นน้อยอยู่
ประมาณ5คนต่อ
ฝน2-3มื้อเลยนี่ หากระยุดหากระเซ้ามื้อนี้แหละ ເບິ່ງນ້ຳນຳດຽວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ບໍ່ມີເບັດ
ມັນຂຸດເອົານະ.
ນັ່ງຖ້າຢາມມອງ ຈັກໜ້ອຍຈຶ່ງຢາມມອງເນາະ ຈຶ່ງເບິ່ງນຳດຽວເນາະ ລຸ້ນໄປນຳດຽວ.
ສັດ ຮອບສາມຂອງປະເທດອິນໂດ.
ອິນໂດນີ້
ເຈີພາສາອີກ
ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຊິມາຢາມມອງເບິ່ງເນາະ ຖືກບໍ່? ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວໂຕໜຶ່ງ.
ເອົາຊູມາດູ.
ປາຊິວນ້ອຍໆເນາະ.
ເອົາຖົງຢາງມາ ໃຫ້ເບິ່ງ ມີເອົາຖົງຢາງມານີ້ກໍດູ ມີຖົງຢາງຢູ່ຫຼັງໜຶ່ງ.
ຢາມມອງນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຈະໄດ້ກີ່ຕົວ? ແບບນ້ຳເລິກຕີນມັນຕື້ນນະ ມອງນະ.
ໂອ້ ເກີນ.
ຄົນນັ້ນແຫຼະຊິຖືກອະ.
ອໍ ດຽວໆ ມັນໄໝ້. ປາສາມສີ່ໂຕ
ຫຼືວ່າ
ອ້າວ ຮອບນີ້ຜິດພາດ
ຮອບນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ສາມສີ່ໂຕໜຶ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ.
ຜິດພາດຮອບນີ້ໄວ້
ໃສ່ແບບມອງເລີຍ ຕີນສັ່ນເນາະ ນ້ຳເລິກ ປາລອດກອງໝົດສ່ວນຫຼາຍ.
ຈອນສັນແອນຈອນສັນ.
ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍ້າຍທີ່ບ່ອນໃໝ່ເນາະ ໃສ່ມອງ ບ່ອນນັ້ນນ້ຳຍິ່ງຂຶ້ນຍິ່ງຂຶ້ນ ຢ້ານເອົາມອງບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍເລີຍຍ້າຍມາໃສ່ພີ້ເນາະ ບ່ອນນ້ຳຍັງຕື້ນພີ້. ຮອດບໍ່ນີ້? ເຮົາຕ້ອງມາຊື້ບ່ອນຕື້ນໆພີ້ເນາະ ບ່ອນນັ້ນນ້ຳດັນຂຶ້ນດັນຂຶ້ນແລ້ວ ພຽງເອິກພຽງຄໍແລ້ວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາເຫັນມອງເຂົາເຈົ້າໃສ່ປະຖິ້ມໄວ້ເນາະ ຖືກງູ ງູ ຈັກງູຫຍັງ ສີນີ້ ງູຫຍັງນີ້ເລ?
ງູປ່າ.
ງູປ່າຫວາ?
ບໍ່ມີພິດ.
ລຸ້ນນີ້ບໍ່ມີພິດເນາະ ແຕ່ວ່າຖືກມອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ເຈົ້າມາໃສ່ ໃສ່ຢູ່ນີ້ເນາະ.
ພໍດີ ພໍດີ ພໍດີເກີນ.
ຍ້າຍມາໃສ່ບ່ອນໃໝ່ແລ້ວ ບ່ອນຫັ້ນແຫຼະ ນ້ຳຍິ່ງຂຶ້ນຍິ່ງຂຶ້ນແລ້ວ ປາບໍ່ຖືກແລ້ວ.
ใส่นี่พุ่นเนาะ เบิ่งน้ำกำลังขึ้นท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง
สวยงาม อีกประมาณ 20 นาทีค่อยมาเบิ่งกัน
เอาปลาไว้ประมาณ 20 นาทีเนาะแล้วมาลุ้นนำกันเนาะ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยบ่ได้สำเนาะปลา ได้สองสามตัวเนาะ น้ำก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนาะปลามันก็ไปหลายบ่อนหลายเจ เนี่ยกำลังกูมองมานี่บ่ถึกเนาะถึกที่สองสามตัว พอได้กิน เอาสิไปลองใส่บนใหม่เบิ่งอีกเนาะตื่มอีก บนบ่มีปลาก็บ่มีปลา
เดี๋ยวแนบเข้านี่ละไล่ลงเนาะ นั่นเนาะ
ฮะ
แนบเข้าหันละไล่ลงเนาะ
สิแนบเข้านี่วะ
เออ
บ่ได้ดอก
มันดิ้นมากระไรเลย
คุณนะใช่ว่าในนี่นะ
สิแนบไปไกลหลายมึงก็เอาเข้าจอๆนี่ก็ได้นะ
คิดมองเลย
เฮ็ดไกลหลายอีหลีจนสุดมอง
อุ้ย
เนาะท่านผู้ชมหากระใส่เนาะนี่ ใส่พอดีแล้ว ใส่อีกตัวฮะ โอ
สายงามเนาะปลาซิว
้ ใส่งามใส่พอดีก้อยเนาะท่านผู้ชม
ใช่ผู้เดียวนึง
บรรยากาศท่านผู้ชม เมื่อแล้วเนาะปลาก็บ่ได้โอ้มื้อนี้ นี่เนาะน้ำก็ขึ้นเลยเนาะ เฮาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้บ่ได้
ไหลลงมาหลาย
เฮาก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอเมื่อก่อนเนาะบัดนี้
มันไหลลงแล้วนะ